วันนี้มีโยม มาหาหลายคณะ คณะแรกก็ มาหลายปีแล้วไม่รู้ศรัทธาอะไร มาทีไรก็มาถวายสังฆทานวันเกิด วันเกิดลูกมั่งวันเกิดแม่มั่งวันเกิดพ่อมั่ง นะ ชวนให้ภาวนาก็ ไม่เอา ผมฟังธรรมอยู่แล้วนะ ส่วนตัวลูกนี่ภาวนาเก่งแล้วนะ พ่อกับแม่ไม่เอา ชวนให้ฝึกก็ไม่ยอมฝึก นี่กลุ่มหนึ่งมหาเป็นกลุ่มนักธุรกิจนะ ที่เอาไปเข้าคอร์ส เกี่ยวกับ ธุรกิจโน่นธุรกิจนี่เยอะแยะไปหมดนะ ก็เลยบอกว่า เมื่อไหร่จะมาเข้าคอร์สฝึกจิตมั่ง นะ อย่าลืมว่า มีมากเกินไปก็ทุกข์นะ มีน้อยเกินไปก็ทุกข์อีกนะ นะถ้ามีไม่เป็นเนี่ยนะ มาลองมาฝึกจิตดูบ้างดีไหม นะ โยมก็ถามว่าฝึกปล่อยวางเหรอ นะไม่ได้มาฝึกปล่อยวางอะไรไม่มีอะไรวาง โยมจะมาวางอะไร นะ คือคนทั่วไป มักจะเข้าใจว่า เราจะได้ยินอยู่บ่อยๆนะก็ ปล่อยก็มันทุกข์นักก็วางมันมั่งเซ่อะไรนะ ก็ปล่อยวางมั่งเซ่นะ เอาอะไรมาวางอะไรนะนี่ คือคำถามนะ จะเอาอะไรมาวางอะไร นะเอาเราไปวางความทุกข์อย่างนั้นเหรอ นะ ตัวตนที่แท้จริงของเราก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ทุกข์ก็ไม่ใช่ทุกข์ของใครอีกนะ ทุกข์ของสังสารวัฏเนี่ยนะจะเอาอะไรไปวางอะไร นะอันนี้คือสิ่งที่ คนทั่วไปไม่เข้าใจ อาตมาก็เคยเป็นอย่างนั้น คิดว่าเราจะต้องไปฝึกเข้ากรรมฐานเขามั่งนะอุตส่าห์เป็นพระทั้งที จะได้ปล่อยวางอะไรได้มั่งนะ เวลามีความทุกข์เกิดขึ้นนะ แล้วก็แปลกนะเวลามีความทุกข์เราพยายามจะวางมันจังเลย แต่เวลามีความสุขไม่ยอมวาง <laughs> อันนี้เรื่องแปลก เวลาสุขนี่ยึดไว้จังเลย นะคิดว่ามันจะสุขเนี่ยตลอดไป นะแต่เวลาทุกข์ขึ้นมาตั้งท่าจะวางอย่างนั้นแหละ แล้วมันไม่เคยวางอะไรได้สักที นะ เป็นอย่างนั้น ที่จริงที่เรามาฝึกเนี่ยเพื่อให้เข้าใจว่าแท้จริงแล้ว นะชีวิตนี้เป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง นะ คือถ้ามันเข้าใจได้จริงๆเนี่ยเข้าไปถึงใจได้จริงๆเนี่ยมันจะรู้เองว่า มันไม่ต้องไปวางอะไรหรอกเพราะว่าธรรมชาติมันวางของมันอยู่แล้ว มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปของมันอยู่แล้วโดยธรรมดาอย่างนั้นเลย ไม่มีใครต้องไปวางอะไรตรงไหนทั้งนั้น นะ อย่างพวกเรามานั่งดูตัวเองเนี่ยเราเห็นอะไรอ่ะ เราไม่เห็นอะไรเลยหลับตลอดครึ่งค่อนชั่วโมงนี้ นะเห็นอะไรอ่ะ ก็เห็นธรรมชาติที่มันกำลังทำงานอยู่ในไงง่วงเป็นธรรมชาติไหม ง่วงก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ฟุ้งซ่านเป็นธรรมชาติไหมฟุ้งซ่านก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งใช่ไหม ปวดขาเป็นธรรมชาติไหม ไอเป็นธรรมชาติไหม ไอก็เป็นธรรมชาติใช่ไหม ใครจะไปห้ามมันได้ถ้ามันจะไอ มึงจะไอนะก็ห้ามไม่ได้เวลาถ้ามันจะไอมันก็ไอ นะ ถ้ามันจะจามมันก็จามใครจะไปห้ามมันได้ นะ เพราะไอ้ที่รู้อยู่เนี่ยไม่ใช่รู้เพื่อที่จะละจะวางอะไรเลยแต่รู้เพื่อให้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงธรรมชาติแต่คำว่าธรรมชาติเนี่ย พูดภาษาที่เราคุ้นหูหน่อยคือธรรมะ อันเดียวกัน นะ ก็คือธรรมะอย่างหนึ่งแค่นั้นเองที่มันเป็นอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวก็ความโลภเกิดเดี๋ยวก็ความโกรธเกิดความหงุดหงิดรำคาญเกิดอะไรเงี้ยนะ มันอารมณ์ทางจิตเหล่านั้นก็คือธรรมชาติแค่นั้นเอง นะ มันดูเพื่อให้เข้าใจและยอมรับมันนะอ๋อมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ นะเพื่อเห็นต้นสายปลายเหตุของมันว่า มันไม่ได้อยู่ๆเกิดขึ้นมาลอยๆหรอกมันมีเหตุให้มันเกิด นะ เกิดแล้วมันก็ดับไปนะหมดเหตุมันก็ดับมีเหตุก็เกิดอีกอยู่อย่างนั้นนะ เพื่อให้เข้าใจสิ่งเหล่านี้นะไม่ใช่เพื่ออะไรอย่างอื่นเลย เพราะฉะนั้นให้เฝ้าสังเกตดูตัวเองอยู่บ่อยๆนะ ดูตัวเองนี่แหละนะไหนบอกไม่มีตัวเองแล้วจะไปดูตัวเองที่ไหนก็นี่แหละจิตมันยึดอยู่เนี่ยนะอุปทานมันยึดอยู่เนี่ยมีตัวตนอยู่เนี่ยดูมันเข้าไปตัวตนอยู่ตรงไหนก็ดูมันเข้าไปตรงนั้นแหละ ดูเฉยๆอย่าไปทำอะไรกับมันแค่นั้นแหละอย่าพยายามไปละตัวตนอัตตาอะไรที่ไหนอีกนะ ดูมันได้เฉยนี่แหละ นะเอ๊ะดูเฉยๆแล้วมันจะเกิดปัญญายังไง นะปัญญาที่เราต้องการเขาเรียกว่าภาวนามยปัญญา ไม่ใช่ปัญญาที่เกิดจากการไปนั่งคิดเอา นะ ตัวตนมันอยู่ตรงนี้ต้องละตัวตนอย่างนั้นไอ้โทสะนี่มันไม่ดีต้องวางโทสะอะไรอย่างเงี้ยนะ โลภะไม่ดีโมหะไม่ดี ไม่ต้องไปมัวนั่งคิดให้มันหรอก มันไม่มีใครต้องวางอะไร เดี๋ยวปัญญาเกิดขึ้น นะพอเข้าใจแล้วมันมีปัญญาเกิดขึ้นมันวางมันเองแค่นั้นเอง นะให้ทำความเข้าใจอย่างนี้เลย นะในเบื้องต้นนะอาจจะยังวางอะไรไม่ได้สักอย่างอาจจะยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจยังไม่ยอมรับอะไรสักอย่างช่างมัน นะหน้าที่ของเราคือการเฝ้าสังเกต นะ แล้วโยมเขาก็ปรารภว่าเนี่ย โยมก็พยายามนั่งสมาธินะแต่มันไม่ได้ ก็เลยเลิกนั่ง มันไม่ได้อะไร <laughs> ถามโยมโยมไม่ได้อะไร โยมทำอะไรโยมก็นั่งสมาธิก็ยังไงได้นั่ง นะพอแล้ว โยมจะได้อะไรล่ะ มันจะได้สวรรค์วิมานอะไรขึ้นมาใช่ไหมล่ะ นั่งสมาธิก็ได้นั่งนี่ไง รู้ไหมว่ากำลังนั่งอยู่ถ้ารู้ว่ากำลังนั่งอยู่ใช้ได้แล้ว นะไอ้คำว่าไม่ได้ของโยมคืออะไร โยมไม่สงบ นั่งแล้วมันไม่สงบฉันก็เลยไม่เอาดีกว่า นะ คือ โยมคงจะคิดว่าพอฉันตั้งใจที่จะทำอะไรฉันต้องได้อย่างนั้น มันเคยได้ที่ไหนอ่ะปกติเวลาเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ได้ผลลัพธ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ มันก็ไม่เคยได้ผลลัพธ์อย่างนั้นทุกครั้งอยู่แล้วโดยธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนั้นก็ได้มั่งผิดหวังมั่ง นี่เรื่องปกติมากสมหวังมั่งผิดหวังมั่งนี่มันเรื่องธรรมดาอย่างยิ่งเลยนะ แต่หลายคนพอนั่งสมาธิตั้งท่าว่าจะต้องสงบแล้ว พอไม่สงบขึ้นมากูหมดอารมณ์นั่งนะ พอสมควรแก่เวลากูนอนดีกว่า <laughs> ส่วนมากเป็นงั้นใช่ไหม นะ5 นาทีพอแล้วไม่สงบเลิก นะ เพราะฉะนั้นวางใจง่ายๆเลยก็นี่ไงได้นั่งแล้วโอเค นะจะเดินจงกรมนี่ไงได้เดินแล้วไม่ได้เดินเพื่อให้มันเป็นอะไรทั้งนั้นไม่ได้นั่งเพื่อให้มันเป็นอะไรทั้งนั้น นั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินสวดมนต์อยู่ก็รู้ว่าสวดมนต์พอแล้ว นะมันไม่ต้องมีใครได้อะไรทั้งนั้นเพราะบอกแล้วมันไม่มีอัตตาตัวตนอยู่ตรงไหนที่จะต้องได้อะไรขึ้นมานะไอ้สิ่งที่มันจะได้จริงๆคือปัญญาที่จะเข้าไปรู้ไปเห็นตามความเป็นจริงว่า บางครั้ง นะสิ่งที่เราปรารถนาก็ไม่ได้สมปรารถนาทุกครั้งไป บางครั้งไอ้ที่ไม่ปรารถนามันก็โผล่มาจริงไหม ไอ้สิ่งที่เรารังเกียจมันจะตายมันโผล่มาบ่อยจังเลยไอ้ที่เราไม่อยากได้โผล่มาบ่อยจังเลย นะไอ้ที่เราอยากได้ไม่ค่อยจะมาสักเท่าไหร่หรอกเนี่ยนะ เนี่ยมันจะค่อยๆเข้าใจเองว่าอ๋อธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนี้นี่นา นะ นะพอเข้าใจขึ้นมาต่อไปก็จะยอมรับได้เอง เลิกหวังกับมันแค่นั้นแหละ นั้นเวลาบอกให้โยมว่าเวลานั่งสมาธิอย่าไปคาดหวังนะอย่าไปกะเกณฑ์กับมันนะ อะไรเกิดขึ้นให้รู้มันได้เฉยส่วนมาก ไม่เข้าใจ นะ นั่งยังไงนั่งไม่คาดหวังใช่ไหม เวลานั่งนี่ก็อยากจะสงบทุกทีไปอย่างเงี้ยนะ คือมันห้ามใจไม่ได้เห็นไหมขนาดใจแค่ความคิดเนี่ยว่าอย่าคาดหวังนะมันยังห้ามไม่ได้เลยก็ให้รู้ว่าอ๋อมันเป็นธรรมดามันอย่างนี้ยอมรับมันซะแค่นั้นเอง อ๋อมันเป็นธรรมดาอย่างนี้นี่เอง ยอมรับมัน มันไม่สงบก็ไม่สงบสิก็ดูสิว่าไม่สงบหน้าตาเป็นยังไง ต่อไปเวลาสงบจะได้เข้าใจ อ๋อไอ้ความไม่สงบมันก็ตรงข้ามกับความสงบนี่เอง เวลาสงบ ไหนความไม่สงบก็ดับไปเวลามันไม่สงบความสงบมันก็ดับไป มันก็เข้าใจ นะ มันเหมือนสุขกับทุกข์เวลาสุขมันก็ไม่ทุกข์นะเวลาทุกข์มันก็ไม่สุขนะ บางตรงกันข้ามกันใช่ไหมเวลาจิตมันขุ่นมัวมันก็ไม่ผ่องใสนะเวลามันผ่องใสมันก็ไม่ขุ่นมัวนะ มันก็เห็นธรรมชาติของจิตที่มันทำงานอยู่โดยปกติธรรมดาอย่างนี้ พอเห็นบ่อยๆเข้าก็ยอมรับมันได้เองจะไปบังคับให้มันสงบก็ไม่ได้ จะไปบังคับให้มันฟุ้งซ่านก็ไม่ได้จะไปบังคับให้มันผ่องใสก็ไม่ได้อะไรเงี้ย นะยอมรับมันได้เองว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ เพราะเวลาเรา มาอยู่วัดอย่างเงี้ยบางคนก็คาดหวังเยอะนะอยู่บ้านไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่หรอก นะ รู้สึกตัวก็รู้สึกไปนะรู้บ้างเพ้อมั่งไม่ค่อยทุกข์ร้อนเท่าไหร่ใช่ไหม นะเพ้อมากกว่ารู้นะ พอทำบ่อยๆเข้าเดี๋ยวค่อยๆรู้มากขึ้นเองนะ แต่พอมาอยู่วัดปุ๊บคาดหวังเยอะเหลือเกินทีเนี้ยฉันอุตส่าห์ตั้งใจมาอยู่วัด ตั้ง3 วัน <laughs> นะตั้ง3 วัน <laughs> เยอะเหลือเกินนี่นะ เมื่อไหร่มันจะสงบสักทีอย่างเงี้ยนะ พอไปตั้งท่าอย่างงี้เข้าบรรลัยเกิดเลยทีนี้ <laughs> นะเดินก็หงุดหงิดนั่งก็ปวดหลังปวดเอวทีนี้นะฮะ นะ ทำไปทำมาก็จะมีความรู้สึกตามมาว่ากูมาทำไมวะเนี่ยจะรู้สึกงั้น <laughs> กูมาทำไมวะเนี่ยอยู่บ้านแล้วก็ดีแล้วทำงานการอย่างโน่นนี่นั่นแล้วต้องทำอีกต้องเยอะแยะมาทำไมเนี่ย ที่จะรู้สึกงี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นลองไม่เอาอะไรกับมันบ้างสิ ไม่เอาอะไรเลย เดินก็รู้ว่าเดินนั่งก็รู้ว่านั่งนี่แหละ นะฮะทำอะไรอยู่ก็ให้มันรู้อยู่กวาดวัดก็ให้มันรู้ว่ากวาดวัดอยู่อย่างเงี้ยนะ ได้ยินก็รู้ว่ากำลังได้ยินอยู่นะคิดก็รู้ว่ากำลังคิดอยู่อย่างเงี้ยนะเอาง่ายๆอย่างเงี้ย นะฝึกง่ายๆอย่างเงี้ยนะ ลองฝึกดู ที่จริงเรื่องอย่างนี้พูดมาเป็นล้านๆครั้งแล้วนะพูดมันทั้งเช้าทั้งเย็นเนี่ยแหละก็พูดไม่พ้นเรื่องพวกนี้หรอก นะการฝึกจิตก็มีอยู่แค่นี้จริงๆ ส่วนมันจะมีผลพิสดารพันลึกอะไรตามมามรรคผลนิพพานฌานอภิญญา อันนั้นเป็นเรื่อง นะผลที่จะตามมาภายหลัง ส่วนไอเหตุเบื้องต้นเนี่ยต้องทำให้มันถูกซะก่อน นะถ้าทำเหตุเบื้องต้นไม่ถูกนะผลอะไรก็ไม่เกิดสักอย่างทีเดียว นะบางคนมาปฏิบัตินี่ได้อะไรกลับไป นะ ได้โรคเครียดกลับไปบางคนนะ <laughs> ยิ่งทำยิ่งเครียดคาดหวังเกินเหตุ คนเกร็งไปทั้งตัวนะ เส้นเอ็นย่ำแย่ไปหมดเลยกลับไปถึงบ้านเกร็งไปหมดนะต้องให้ไปหาหมอนวดอย่างเงี้ย นะเพราะอะไรเพราะคาดหวังเกินเหตุเพราะฉะนั้นวางใจสบายๆเวลาเรามาฝึกจิตนะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนไม่ใช่เฉพาะในวัดนะ ทุกเวลาขอให้นึกว่านี่คือเวลาที่เราจะฝึกตัวเอง ทำอะไรก็ให้มันรู้สึกตัวอยู่ นะค่อยๆทำความเข้าใจกับมันไปเรื่อยๆนะค่อยๆดูมันไปนะ มันเหมือนอย่างอื่นนั่นแหละ นะเราฝึกทำงานอะไรสักอย่างก็จะเกิดความชำนาญเชี่ยวชาญขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ มันก็ต้องใช้เวลานะฝึกซ้ำแล้วซ้ำอีก นะทดลองแล้วทดลองอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์หรือทำไร่ไถนาอะไรก็ช่างเถอะ นะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำไงมันถึงเยอะมีลูกทำไงมันถึงเยอะ นะให้ผลผลิตนะเวลาทำสวนอะไรเงี้ยนะ มันเป็นเรื่องของการทดสอบทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าจะได้ผลอย่างที่เราปรารถนา การภาวนาเหมือนกันเลยฮะ นี่คือการทดลอง นะแต่มันเป็นการทดลองภายในนะมันไม่ใช่เอาเครื่องมือภายนอกมาเป็นเครื่องมือในการทดลองแค่นั้นเอง นะมันไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์อะไรข้างนอกนะมันก็อาศัยกายกับใจแค่นั้นเอง นะทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเอ๊ะถ้าเรา นะ อยากจะให้มันสงบเนี่ยมันจะเป็นยังไงถ้าเราไม่อยากให้มันสงบล่ะ มันจะเป็นยังไงก็ลองดูสิ นั่งเฉยๆนี่แหละนั่งโง่ๆนะดูตัวเองนั่งอยู่เฉยๆนี่แหละนะหายใจเข้า ก็รู้อยู่หายใจออกก็รู้อยู่เนี่ยดูสิผลจะเป็นยังไง ถ้าอยากจะให้มันสงบล่ะ นะว่าหายใจพยายามอยู่กับลมหายใจไม่คิดเรื่องอื่นเลยเพราะมันคิดก็ไม่เอาไม่ยุ่งกับมันกูจะอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวแล้วผลจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยลองทดลองดู นะ งั้นต่อไปพอเราทำอย่างนี้บ่อยๆเข้ามันจะค่อยฉลาดขึ้นมาเองว่าอ๋อถ้าทำอย่างนี้ผิดถ้าทำอย่างนี้ถูก มันจะเกิดการเทียบเคียงนะสัญญาขันธ์ทำงานโดยอัตโนมัติอ๋ออย่างนี้ไม่เอาละถ้าทำอย่างนี้จิตมันเครียดเกินไปอ่ะถอยออกมาหน่อย นะลองดูให้มันสบายกว่านั้นซิอะไรเงี้ยนะ พอดูไปดูมาเอ๊ะมันมีแต่ฟุ้งซ่านเรื่อยไปอันนี้แปลว่ามันสบายเกินไปละ จิตมันล่องลอยเกินไปเอาลองให้มัน นะกระชับกว่านี้หน่อยซิอะไรเงี้ยนะพอทดลองบ่อยๆเข้าแล้วมันจะรู้ความพอดีของตัวเอง นะว่าแค่ไหนมันพอดีสำหรับเราเงี้ยนะ ลองไปฝึกตัวเองเงี้ยสบายๆ นะให้เหมือนการทดลองเหมือนทดลองทำกับข้าวเงี้ย นะ อาหารแบบนี้ไม่เคยทำเลยใส่น้ำปลาเท่าไหร่ใส่น้ำตาลเท่าไหร่ใส่พริกเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะกะปิอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ ครั้งแรกนี่ยังไงก็ไม่อร่อยนะอุตส่าห์เปิด YouTube ก็ว่าตามสูตรเป๊ะแล้วนะทำไมไม่อร่อยวะ เอาใหม่ครั้งต่อไปลองลดไอ้นี่หน่อยมันเค็มเกินไปมันเปรี้ยวเกินไปอะไรเงี้ยนะมันหวานเกินไป ลดไอ้นี่ลงหน่อยตัดไอ้นั่นออกหน่อย เดี๋ยวมันพอดีเอง จริงไหมล่ะ มากกว่านั้นนิดก็ไม่พอดีนะน้อยกว่านั้นหน่อยก็ไม่พอดีใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมันพอดีของมันเองนะ มันเหมือนกัน แต่นี่พอดีของเราพอดีของคนอื่นก็ไม่เหมือนกันอีกนะ อาหารนะจานเนี่ยเราอุตส่าห์ทำอเด็ดอร่อยมากเลยไปให้คนอื่นชิมก็ไม่ได้เรื่องเลยน่าจะเติมให้นั่นอีกหน่อยอ้าว เนี่ยลิ้นแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกความอร่อยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนี่นะ เพราะฉะนั้น ความพอดีของเราไม่ใช่ความพอดีของคนอื่น บางทีครูบาอาจารย์ท่านมาแสดงธรรมให้ฟังเงี้ยนะ ท่านทำอย่างงู้นทำอย่างนี้แล้วท่านก็มีผลอย่างงู้นอย่างนี้ พอดีของท่าน แต่บางทีมันไม่พอดีของเรา <laughs> เราทำแล้วมันไม่ได้เรื่องก็แปลว่าไม่ใช่นะไม่ใช่แบบที่เราต้องการ ก็ลองทดสอบทดลองเพราะฉะนั้นในเรื่องการภาวนาจึงต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะตนจริงๆนะเพียงแค่ว่าจับหลักเบื้องต้นให้ได้ก่อน หลักคืออะไร หลักคือมีสติสัมปชัญญะ มีความเพียรอยู่ รู้กายรู้ใจอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างเงี้ยอันนี้คือหลัก จับหลักทุกคนต้องทำอย่างเงี้ยทั้งหมด นะส่วนในขณะที่ทำขณะที่ฝึกอยู่นั้นเนี่ย บางทีมันมากเกินไปบางทีมันน้อยเกินไปโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วผลมันจะแสดงออกมาให้เห็นเองว่า อย่างนี้มันยังไม่พอดีสำหรับเราก็ลองปรับดูปรับดูทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ยนะ มันเหมือนกันเลยกับการทำอาหารนั่นแหละ นะลองไปเช็คตัวเองดูนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน